สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกๆคนของสาวผู้ดีเถื่อน คนสวยและรวยมาก พะนะ พะนะอีกแล้วนะคะเนาะ โอ้ บ่ได้เห็นกันหลายมื้อคักแล้วเด้พี่น้อง ว่าแม่นสิเกือบ 2 อาทิตย์ไปพุ้นละติค่ะเนาะ ป๊าด สาวผู้ดีเถื่อนก็ห่างหายจากวงการยูทูบไปหลายตัวละ ไปหลายมื้อตัวละเนาะ ปื๊ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะคะพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ อยู่ดีสุขสำบายกันบ่ เป็นจั่งใดแน่ ทีมงานหอบสาดทั้งเก่าและใหม่เนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะทีมงานหอบสาดเก่าของสาวผู้ดีเถื่อน เป็นจั่งใด มื้อนี้หอบสาดไปฮอดแจใดแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ เฮาบ่ได้เห็นกันโดนคักอะเด้นะคะเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่แพ้ท้อง แพ้คักแพ้แน่อีหลีพี่น้อง แพ้จนบ่ได้เงยหน้าเงยหัวแหม หลังจากนั้นก็แพ้แล้วก็เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เดี๋ยวๆ นึกเรียบเรียงคำเว้าก่อน เรียบเรียงบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ แพ้ก็แพ้คักอีหลีพี่น้อง ยอมรับเลยค่ะ แพ้จนบ่ได้เงยหน้าเงยหัวเลยค่ะ พอแต่มามื้อนี้ก็เป็นจั่งใดล่ะ เป็นอาการก็ดีขึ้นแน่ ฟื้นคืนชีพกลับมาผงาดวงการหอบสาดแล่นแจปุ้นแจพี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงระหว่างที่หายไปเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ตอบคอมเมนต์แน่ บ่ได้ตอบคอมเมนต์แน่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แล้วก็ฝากถึงทีมงานหอบสาดใหม่ ผู้เพิ่นมาสมัครเป็นทีมงานหอบสาดใหม่กับสาวผู้ดีเถื่อนเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ค่อยทยอยไปเยี่ยมไปยามเพิ่นนะคะ ช่วงนี้ก็ได้แล่นเป็นเวลาเอาค่ะพี่น้อง พระเอกลาวให้แล่นเป็นเวลาเอา ลาวบ่ให้แล่นเบิดมื้อ ตั้งแต่เช้าเท่าค่ำคือตะกี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่ได้เปิดคอมนำค่ะ ถึงเปิดคอมสิก็ยาดกันพี่น้อง เดี๋ยวสิเอารูปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ <laughs> หลังจากเห็นรูปก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พระเอกลาวก็เป็นนั่งเฝ้าโต๊ะคอม หัวเราะอึกอึกอึกอยู่นี่ล่ะค่ะ มีเวลาก็เลยมาทักทายพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเห็นสาวผู้ดีเถื่อนหอบสาดไปแจนั่นแจนี่ เพิ่นไปเห็นสาวผู้ดีเถื่อนอยู่บ้านหมู่ๆพวกๆนะคะ แล้วเพิ่นก็ว่า สาวผู้ดีเถื่อนลงคลิปแน่ ว่าซั่นว่า สาวผู้ดีเถื่อนก็เลยอยากบอกว่าช่วงที่สาวผู้ดีเถื่อนบ่ได้ลงคลิปนะ คลิปมีหลายหลายเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ลง หนึ่งล่ะค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนย้านบ่มีเวลาตอบคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ เกรงใจผู้เพิ่นเข้ามา แล้วก็สอง สาวผู้ดีเถื่อนก็อยากเอาเวลาแล่นไปหาผู้เพิ่นมาใหม่ ทีมงานหอบสาดใหม่ บัดนี้ ผู้บางคนก็บอกว่า สาวผู้ดีเถื่อนลงคลิปแหน่ ข้อยคิดฮอดเจ้า ผู้ลางคนก็ว่า เอื้อย ข้อยคิดฮอดเจ้า เจ้าบ่ลงคลิปหลาย ข้อยก็มาปูสาด <laughs> เบิ่งคลิปเก่าๆ เจ้าอยู่นี่ล่ะ มื้อใดเจ้าสิลงคลิป ว่าซั่นว่า บางคนก็ว่า หล่าเอื้อยมาปูสาดหาเจ้าสองรอบสามรอบแล้ว เอื้อยคิดฮอดเจ้าแหม ว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลีค่ะพี่น้อง มันก็อบอุ่นหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บอกบ่ถูกแหมพี่น้อง ความรู้สึกนี่มันก็เว้าร่ำลี้ร่ำไรอยู่นี่ล่ะค่ะ ก็คือมิตรภาพผ่านตัวหนังสือเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ได้ท่องโลกกว้าง เฮาก็สิอยู่แค่ในกรอบอยู่ในกะลาเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่ฮู้ว่าโลกกว้างมันเป็นจั่งใด พอจะได้เข้ามาในวงการยูทูบแล้ว เข้าง่ายค่ะ แต่ว่าออกยากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ คิดเด้อค่ะ ช่วงที่นอนแพ้ท้องนอนนั่น นอนคักนอนแน่ นอนจนหน่วยตาสิไหลมากองกันแหมพี่น้อง นอนตื่นขึ้นก็หอบสาดไปบ้านนั่นบ้านนี่ ก็หิวเด้พี่น้อง หิวนำเพิ่นเป็นตาตายคักอีหลี หิว หิว บัดนี้ก็มาเฮ็ดกินจั่งซี้ก็กินได้บ่พอ 5 นาที 10 นาทีจั่งซี้ก็ฮากออกเบิดค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็กินแหน่ ฮากแหน่เนาะค่ะเนาะ ช่วงใดที่ว่ากินบ่ได้แล้วมันฮากแล้วมันเป็นเหมือนลมตีขึ้นมาน่ะพี่น้อง แล้วมันทรมานแหม ถ้าฮากแล้วมันมีแนวออกจั่งซี้มันก็โอเคอยู่นะคะเนาะ แล้วก็สาวผู้ดีเถื่อนก็เว้าอีกคือเก่าล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณความห่วงใยของป้าๆ อาๆ อาวอา พี่น้องป้องปาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อตู้แม่ตู้นะคะเนาะ คุณป้าทางเมืองไทย คุณยายทางปากเซ ที่เพิ่นเขียนคอมเมนต์เข้ามา สาวผู้ดีเถื่อนก็กลับไปอ่านเด้อค่ะ เอื้อยๆ น้องๆ จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยสาวผู้ดีเถื่อนกับลูก ขอบคุณอีหลีเด้อค่ะ บางคอมเมนต์เด้อค่ะ สิว่าสาวผู้ดีเถื่อนเว้าเวอร์วังอลังการเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นความรู้สึกที่มันสัมผัสได้นะคะ มันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์เนาะพี่น้องเนาะ อ่านคอมเมนต์ไปจั่งซี้ก็ หาลางเทื่อก็ลูกก็ดิ้นดึบๆๆๆ เด้อพี่น้อง สาวผู้ดีเถื่อนก็หัวเราะเด้ ก็คิดไปเด้พี่น้อง มันก็แปลกเนาะ ภาษาน้ำ คนซื่อๆ นี่ก็เฮ็ดเป็นคนได้ออกมาเป็นคนเนาะพี่น้อง โอ้ย สาวผู้ดีเถื่อนก็พุ้นน่ะ คันได้เว้าเนาะค่ะเนาะ หัวอีกหัวแอนพุ้นเด้ คันเพิ่นสิฟื้นคืนชีพมาเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดนะคะเนาะ ก็เขียนเข้ามา เขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันเด้อ ถ้าแม่นสาวผู้ดีเถื่อนบ่มีเวลาตอบคอมเมนต์ก็อย่าฟ้าวเครียด อย่าฟ้าวน้อยใจ อย่าฟ้าวหอบสาดแล่นเมือคืนเนาะค่ะเนาะ แล้วทีมงานหอบสาดเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะมือลิ้นของเฮาเพิ่นบอกว่า ลงคลิปแหน่ ลงคลิปแหน่ ข้อยคิดฮอดคุณป้าทางเมืองไทย ว่าซั่นว่า สาวผู้ดีเถื่อนก็บอกว่า บ่ทันได้มีเวลาตอบคอมเมนต์ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวซุมข้อยเว้า สิเว้ากันเองดอก ว่าซั่นว่า เจ้ามีหน้าที่ลง ลงไปโลด ว่าติ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่อยากหัวอีหลีเด้ วันนี้เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนกะอยากสิมาแจ้งข่าวว่าบ่ได้ดอกเด้อ หลานแฝดนั่นนะ <laughs> ท้องใหญ่ซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้แฝดจ้อย แต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ บัดตอนบ่ทันได้มีก็ว่าอยากมีลูก พอแต่ได้มีแล้วก็อยากมีแฝด โอ้ย จะแม่นมนุษย์เนาะค่ะเนาะ จะแม่นมนุษย์นี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นว่ามนุษย์ขี้เหม็นเนาะค่ะเนาะ เมืองพอมันบ่เคยมี แม่นอีหลีตัวนี้ ได้อันผู้หนึ่งกะรอเบิ่ง กะเลี้ยงเบิ่ง กะรอเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ อีก 6 เดือนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ 3 เดือนกว่าแล้ว ท้องใหญ่คักอีหลีพี่น้อง ใหญ่คักอีหลีพุ้นน่ะ แล้วเบิ่ง สิลุกให้เบิ่ง ใหญ่คักอีหลีเด้อพี่น้อง ก็จนว่าสาวผู้ดีเถื่อนตกใจ ก็จนว่าสิคิดว่าเจ้าของมีแฝด แนวซุมแซงเจ้าของมีแฝดเนาะ ใหญ่คักอีหลีพี่น้อง จนว่าสาวผู้ดีเถื่อนตกใจ เบิ่งสิเบิ่งคักๆ คือเบิ่งแหน่ อืดเนาะ ใหญ่คักอีหลีเด้พี่น้อง แล้วเบิ่ง เห็นบ่คะ อืด พุ้นน่ะ ใส่กระโปรงสั้นพุ้นเด้ สนุกตีลังกาล่ะค่ะ <laughs> ใส่กระโปรงสั้นจ้า พุ้นน่ะ สนุกตีลังกาบ่คักล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ฝอยแจ๊ะๆ โอ้ย เว้ามาแล้วก็เมื่อย แล้วก็อัน ยังอีกล่ะ อันทีมงานหอบสาดใหม่เด้อค่ะเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนก็ค่อยทยอยทยอยไปล่ะค่ะ มันบ่ได้เปิดคอมค่ะพี่น้อง ก็เปิดคอมแหน่ก็ไปได้เร็ว ไปหาได้เร็วเนาะค่ะเนาะ ก็สู้ๆ เด้อค่ะเด้อ สู้ๆ กันเอา สู้ๆ ทุกคนล่ะค่ะ สู้ๆ ทุกอย่าง สู้กับงาน สู้กับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็ช่วงนี้ก็ตกงาน ก็หวังพึ่งยูทูบเป็น เพื่อที่จะสร้างรายได้เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ขอให้สมหวังนะคะเด้อ สู้ๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ ขยันขึ้นเวทีเฮาก็ได้ชั่วโมง ขยันออกหอบสาดเยี่ยมไปหา ไปเยี่ยมไปยาม ไปเว้ากับหมู่นะคะเนาะ เพิ่นก็สิเกรงใจ เพิ่นก็สิมากดติดตามเฮาให้คือเก่า อันนี้สำหรับอันผู้เพิ่นนั่น อันที่จะเอายูทูบเป็นนั่น เฮ็ดเปิดสร้างรายได้เนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นการดีที่เฮาใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ ใช้อินเทอร์เน็ตให้มันเกิดประโยชน์ในการหารายได้อีกทางเนาะค่ะเนาะ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือฮู้ล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อย <laughs> โอ้ย ว่านั่งเว้าซื่อๆ ก็เมื่อย สิเฮ็ดหยังได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ อันสาวผู้ดีเถื่อนก็พุ้นน่ะ คันได้เว้าก็เลยไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้อง อันสาวผู้ดีเถื่อนก็ขอให้สู้ๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้เพิ่นที่คาดหวังตั้งความหวังไว้กับอาชีพทางยูทูบเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ขอให้สู้ๆ ล่ะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ขอให้ม่วน ขอให้สนุกกับการเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะเนาะ ไม่มีงานที่ตัวเองรักก็ขอให้รักงานที่ตัวเองมีอยู่นะคะเนาะ คำนี้สาวผู้ดีเถื่อนจำได้ขึ้นใจเลยค่ะ เหมือนอาชีพนี่ล่ะค่ะ เหมือนอาชีพค้าขายนี่ล่ะ สาวผู้ดีเถื่อนบ่ได้อยากสิมาเป็นแม่ค้าแม่หยังดอกค่ะ บ่มักเลยล่ะ แต่ว่าก็เฮา พระเอกเฮามีอาชีพด้านนี้ เฮาก็ต้องเฮ็ดนำพระเอกเฮาเนาะค่ะเนาะ มาแรกๆ ก็มีหลายคนเพิ่นถามเข้ามาเด้ค่ะ ว่ามาอยู่ต่างเมืองต่างแดนเป็นจั่งใด มีปัญหาบ่ ก็มีล่ะค่ะ เดี๋ยวว่างๆ สาวผู้ดีเถื่อนสิเว้าให้ฟัง ว่ามีหยังแหน่ ก็มีการบูลลี่ ได้ตบได้ตีกันขึ้นโรงพักขึ้นศาลพุ้นล่ะค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนมาฮอดปีแรกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยเว้าถึงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆ มีผีมีสางนางไม้บ่ สาวผู้ดีเถื่อนก็ว่ามีล่ะค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่สาวผู้ดีเถื่อนสิท้อง หลังจากที่กลับมาจากสุสานเนาะค่ะเนาะ เป็นครั้งที่สอง สาวผู้ดีเถื่อนก็เจอเต็มๆ ตาเลยค่ะ ก็ได้ทักเฟซไปหาเจ๊เต็มมือลิ้นของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็จนได้เว้ากับเพิ่นฟังพู้นเด้ค่ะ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยว นี่เบิ่ง สาวผู้ดีเถื่อนก็ยังคาใจเท่าซุมื้อนี้ว่าสิ่งที่สาวผู้ดีเถื่อนน่ะคือหยัง เห็นน่ะคือหยังเนาะค่ะเนาะ แล้วต้องมีเวลาสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ นั่งเว้าแวะๆ ไปแวะๆ มา เว้าสำมะแลแถแถดไป บัดนี้จั่งได้มาเว้าเรื่องหลอนเนาะพี่น้องเนาะ จบท้ายด้วยเรื่องหลอน เอ้า ว่าทีนี้ แล้วก็สาวผู้ดีเถื่อนก็ฝากด้วยค่ะเด้อ ฝากถึงทุกๆ คน ฝากขอบคุณอีหลี ฝากขอบคุณทุกๆ ความห่วงใยเนาะค่ะเนาะ ทุกๆ ความห่วงใยที่มีให้สาวผู้ดีเถื่อนกับลูก กับพระเอกเนาะค่ะเนาะ พระเอกลาวก็ถามตลอดเด้อค่ะ ว่าเพื่อนๆ เธอเป็นจั่งใดแหน่ ทั้งๆ ที่ลาวก็บ่ฮู้จักเขาดอกค่ะ แล้วก็สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้เว้าเป็นการส่วนตัวกับพี่น้องป้องปายเฮาเนาะค่ะเนาะ พระเอกลาวก็ถามเด้อค่ะว่าเธอเป็นจั่งใด เพื่อนๆ เธอเป็นจั่งใดแหน่ เขาสบายดีบ่ ฝากบอกเขาแหน่ว่าให้เขาดูแลตัวเองเด้อ พวกโคโรนาไวรัสนี่มัน โอ้ โคโรนาไวรัสพะนะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ก็เลยติดนำเขาพุ้นน่ะ โควิดเนาะค่ะเนาะ มันก็ โอ้ย ทำลายทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ทำลาย บ่ได้แค่ว่าคนสองคน มันทำลายทั่วโลกทั่วประเทศเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอให้สู้ๆ กันไปล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอา เว้าหลายยายห่าง เว้าแวบๆๆ หลายกันเลยนี่ บ่ได้ดอกเด้อค่ะเด้อ หลานแฝดเด้อ <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาอวยพร แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิมาอัปเดตว่าสิได้หลานแม่ญิงหรือหลานผู้ชาย ส่วนสาวผู้ดีเถื่อนน่ะอยากได้แม่ญิงค่ะพี่น้อง โอ้ บ่แม่น เว้าผิด ลึกๆ แล้วสาวผู้ดีเถื่อนน่ะอยากได้เด็กน้อยผู้ชายค่ะ แต่ว่าพระเอกลาวอยากได้ลูกสาว ลาวอยากได้ อยากได้พี่น้อง ลาวอยากได้เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็มีแต่ภาวนาเอาล่ะค่ะ อธิษฐานเอาล่ะค่ะ ขอให้ได้ลูกสาวเนาะค่ะเนาะ ขอมาเกิดนำจักคนแหน่ เพราะว่าพระเอกลาวก็มีลูกชายสองคน คนหนึ่งอยู่อิตาลี ใหญ่มีครอบครัวแล้วล่ะค่ะ อีกคนหนึ่งก็อยู่สวิตเนาะค่ะเนาะ ก็ 20 กว่าปีแล้วล่ะ คนใหญ่เพิ่นนั่นก็ 30 กว่าปีเนาะค่ะเนาะ คนที่สองเพิ่นนั่นก็ 20 กว่าปี แต่ว่าเขาก็บ่ได้อยู่นำกันดอกค่ะ คนหนึ่งก็อยู่อิตาลีกับปู่กับย่า อีกคนหนึ่งก็อยู่สวิตกับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลานเพิ่นนั่นที่ลูกชายคนใหญ่เพิ่นนั่นก็มีครอบครัวแล้วก็เพิ่นก็มีแต่หลานชายแหมค่ะ บ่มี บ่มีหลานสาวจักคน ก็เลยคาดหวังบักคักล่ะค่ะ พอจะคาดหวังปุ๊บกลายเป็นกดดันเด้อบัดนี้พี่น้อง กลายเป็นกดดันเนาะค่ะเนาะ ถามว่ามีอีหลีบ่ ก็อยากให้มีล่ะค่ะ มีลูกสาวจักคนเนาะค่ะเนาะ ก็สิเว้าปากแปะๆ ดังแม่ๆ ก็สิสอนั่นสอนี่ เว้าแวะแวะแวะคือแม่นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เอา สมมุติ โอ๊ย เว้าหลายยายห่างไปแล้วเนาะค่ะเนาะ มาทักพุ้นน่ะ โอ้ย พระเอกมาจอบเบิ่งอยู่หน้าต่าง เฮ้ย จั่งซี้เด้อพี่น้อง คันอยู่นำกันซี้ แล้วเปิดหนัง เปิดโทรทัศน์ พี่น้องป้องปายเอ้ย บ้านเมืองเพิ่นเป็นคือของสาวผู้ดีเถื่อนบ่ คันได้เปิดหนังนี่พี่น้อง เปิดหนังยิงกันฆ่ากัน โดยเฉพาะหนังบักแรมโบ้นี่ มื้อใดก็มื้อนั้น สาวผู้ดีเถื่อนก็ว่ามันสาวผู้ดีเถื่อนก็เป็นนักรบ หญิงทหารกล้า หญิงเหล็ก หญิงกล้า หญิงทหารกล้าในสนามรบล่ะค่ะ ปานว่าได้แบกปืนยิงคู่กันกับแรมโบ้พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วเปิดอัฒจันทร์อีหลี โอ้ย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  เอาจนว่าหัวใจนี่เต้นฮึบๆ ล่ะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้าหลายยายห่างแล้วก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ พระเอกมาจอบแล้ว เอา วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆ การติดตาม ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณมิตรภาพผ่านตัวหนังสือเนาะค่ะเนาะ ทนฟังข่อยเว้าเอาแน่พี่น้อง ให้สมกับความคิดฮอดข่อยเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นแต่ซุมเจ้าคิดฮอดข่อยเด้อ ข่อยก็คิดฮอดซุมเจ้าเด้อค่ะ แล้วก็ทีมงานหอบสาดเฮาอีกก็คิดฮอดกัน มานึ่งครึ่งถือเอาโลด เอา บัดนี้ลงคลิปหมดแล้วก็เว้ากันเองนะคะเด้อ ถ้ามื้อใดเจ้าของบ้านบ่ทันได้มาเปิดบ้านตอบคอมเมนต์ก็อย่าฟ้าวเครียดให้กันเด้อ ค่อยเว้าค่อยจากันเนาะค่ะเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของนะคะเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปหน้าสิพาเฮ็ดปลาหมึกแห้งค่ะพี่น้อง คิดอยากปลาหมึกแห้งเนาะค่ะเนาะ ไปหาซื้อไสบ่มี ก็เลยไปได้ปลาหมึกสดมา สิเฮ็ดปลาหมึกแห้งสู่กันกินเนาะค่ะเนาะ สำหรับ EP นี้พบกันใหม่นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ คันได้เว้าแล้วก็ลงบ่เป็นเด้อพี่น้อง